ต่อไปก็พวกเบี้ยคนชราหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะได้ข่าวว่าถึงกำหนดแล้วยังหาเงินจ่ายไม่ได้รัฐบาลกำลังแก้ไขอยู่ นี่ขนาดยังไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำนะ ถ้าซื้อเรือดำน้ำเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะเนี่ยขนาดยังไม่ได้จ่ายเงินค่างวดเรือดำน้ำนะ เบี้ยคนชราก็ไม่มีจ่ายหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท คนชราก็ไม่มีทางช่วยเหลือตัวเองแล้วฝากรัฐบาลด้วย นะครับนอกจากนั้นก็เบี้ยคนพิการอีกแปดร้อยใช่ไหมต่อเดือนอีก นะครับก็ไม่มีเงินจ่ายแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าเดือนตุลาหรือพฤศจิกาจะขึ้นจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะครับ นะเพราะว่าการใช้เงินต่างๆเนี่ยมันก็นะ นะครับมันใช้เงินกันไม่ค่อยเหมาะสมเลยอะนะฮะผมได้ข่าวมาว่าอาจจะมีการขึ้นภาษีครับ นะขึ้นภาษีคนตายคือใครครับประชาชนครับตายครับประชาชนตายครับ ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือวัดเนี่ยถ้าซื้อสินค้าก็จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเก้าเขาว่ากันนะจริงเท็จยังไงไม่รู้อย่าฟ้องกู กูได้ข่าวมาอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็นะประชาชนก็ตายอย่างเดียว ค่าแรงก็ไม่มีขึ้นแล้วครับ ก็เล่นสามร้อยบาทขั้นต่ำกันต่อไป ค่าเช่าก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นราคาอาหารขึ้นหมดเพราะว่าถ้าภาษีขึ้นมันก็ขึ้นหมดอ่ะ คนตายก็คือคนระดับล่างรายได้น้อย ก็ฝากรัฐบาลนะครับ หาเงินก็ไม่รู้จะหายังไงก็ต้องรีดภาษี นะครับเก็บค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆข้าราชการก็จ้างไว้เยอะแยะ และที่จ้างมา พยาบาลหมออะไรอีก สี่หมื่นห้าพัน คนเนี่ยจะเอาตังค์ไหนจ่าย นะครับช่วงโควิด สี่หมื่นห้าหมื่น คนเนี่ยเห็นมีเรื่องทุจริตอะไรจ่ายเงิน ห้าแสน เข้ารับราชการอะไรต่างๆเนี่ย นะฝากรัฐบาลไปดูนะ ใช้แต่เงินหาเงินเป็นหรือเปล่ารัฐบาลฝากด้วยประชาชนถามไม่ใช่ผมถาม เขาถามว่าเนี่ยใช้เงินเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินไปแจกเท่านั้นตรงนี้อะไรต่างๆเนี่ย เราไม่ทิ้งกันเห็นบอกสิ้นเดือนกันยาจบแล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้เงินเนี่ยเราไม่ทิ้งกันเนี่ยหัวละห้าพันอะไรก็รีบไปนะ สามสิบกันยาจบแล้วเห็นได้ข่าวนะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้เงินเนี่ยมีสิทธิ์แต่ไม่ได้ไม่ได้เงินตามสิทธิ์ก็ไปตามธนาคารต่างๆเอาบัตรประชาชนไปผูกกับพร้อมเพย์อะไรเนี่ยนะนะรีบๆนะครับ นะครับตอนนี้ก็พี่น้องประชาชนลำบากฝากรัฐบาลด้วย นะถ้าไม่ไหวก็ ลุงตู่ก็เป็นไงลาออกเปลี่ยนคนอื่นมาทำบ้าง นะลุงตู่เป็นคนดีแต่ว่าลุงตู่ทำมานานแล้วอาจจะแบบเหนื่อยแล้ว อายุก็เยอะแล้วให้คนรุ่นใหม่ๆบ้าง นะเอาเด็กนักเรียนนักศึกษามาช่วยกันบริหารชาติบ้านเมืองบ้าง เอาเหมือนเกาหลีนะ เกาหลีนะเขาก็แต่งตั้งนักเรียน อายุยี่สิบสี่ปีเป็นกรรมการบริหารพรรคสูงสุดเลยลุงตู่เอาบ้างครับเอานักเรียนครับ เอาพวกผู้ประท้วงไปเป็นที่ปรึกษาบ้าง บ้านเมืองจะได้ดีขึ้นนะครับ นะถ้าลุงตู่บริหารมาหกปีเหนื่อยแล้วลุงตู่เป็นคนเก่งคนดีซื่อสัตย์ผมเชื่อนะครับ เป็นคนดีทุกอย่างเลยลุงตู่ นะเสียอย่างเดียวเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไม่ได้ <laughs> ปากท้องประชาชนลำบากเพราะนั้นลุงตู่อยู่หกปี นะถ้าลุงตู่คิดว่าเหนื่อยแล้วเบื่อแล้วก็ไปเถอะ แต่ผมฟังในสภาแล้วลุงตู่เนี่ยนะด่ายังไงก็ทนได้นะสีทนได้นะถ้าทนได้แบบนี้ก็สิบเก้ากันยายนก็ลุงตู่ก็ยังไม่ออก นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าลุงตู่จะอยู่ต่อไปไหมถ้าลุงตู่อยู่ต่อไปลุงตู่จะหาทางวิธีการแก้ปัญหา